สวัสดีครับ เรามาชมพระเครื่องกันดีกว่าครับวันนี้ องค์นี้เป็น หลวงพ่อทวดรุ่นสามนะครับ เนื้อปากก้าเป็นบล็อกคางจุดนะครับ สภาพพอสวยนะครับ มาพร้อมเลี่ยมทองนะครับ อย่างนี้เปิดราคาไว้ที่ สามหมื่น บาทนะครับ สวยเดิมนะครับอย่างนี้ สามหมื่นบาทนะครับอย่างนี้ ต่อไปเป็น รุ่นสามนะครับ เนื้อปากก้าเหมือนกันนะครับ อย่างนี้เป็นบล็อก จีวรหกชายนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ อย่างนี้เปิดราคาไว้ที่ สามหมื่น บาทนะครับ จีวรหกชายพอขีดนะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นสามนะครับ เป็นเนื้อปากก้านะครับ เป็นบล็อก ลึกนะครับ สามว่างนะครับ สภาพพอสวยนะครับ เปิดราคาไว้ที่ สามหมื่น บาทนะครับเดี๋ยวนี้ มาพร้อมเลี่ยมทองครับ เหรียญนี้ก็เป็นรุ่นสามนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ เป็นบล็อก ไม่มีจุดนะครับ มาพร้อมเลี่ยมทอง สวยนะครับ ในนี้เปิดราคาไว้ที่ สามหมื่น บาทนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดเช่นกันนะครับ เป็นรุ่นสี่บล็อกขยื่นนะครับ เนื้อทองแดงลมดำนะครับ สภาพก็ สวยอยู่นะครับเหรียญนี้ ผิวเดิมๆ มาพร้อมเลี่ยมทองนะครับ พร้อมบูชา เหรียญนี้เปิดราคาไว้ที่ สามหมื่น บาทนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นสามเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ กระไหลทองเดิมๆ คลาสสิกมากครับเหรียญนี้ หายากนะครับกระไหลทองเดิมๆแบบนี้ ไม่ค่อยพบเห็น ไม่ค่อยพบเจอนะครับ สวยเดิมคลาสสิกครับ อันนี้เปิดราคาไว้ที่ สี่หมื่น บาทนะครับ ค่อนข้างจะหายากนะครับกระไหลทอง ผิวเดิมๆ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวด รุ่นสี่นะครับ เป็นบล็อกหูขีดสระโอตัง เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับเหรียญนี้กระไหลเดิมๆนะครับ สภาพ ยัง สวยอยู่นะครับ คมชัดอยู่ เหรียญนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สวยเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลังหนังสือเล็กนะครับ เป็นบล็อก วอกวงนะครับ สภาพก็พอสวยอยู่นะครับ ตรงนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ สามหมื่น บาทนะครับ สภาพก็ยังสวยอยู่นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมแม่น้ำคูนะครับ เป็นบล็อก หัวปะขี้โมกนะครับ วงเดือน สวยเดิมนะครับเหรียญนี้ เหรียญสวยเดิม นี้ผมเปิดราคาไว้ที่ สองหมื่น บาทนะครับ ต่อไป เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ปีหนึ่งเจ็ด เนื้อทองแดงนะครับ เป็นบล็อกสังคติขีดนะครับ เหรียญนี้ผิวเดิมๆนะครับ สวย อันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ สองหมื่น บาทนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญครูบาแก่นนะครับ เป็นพระอาจารย์ของหลวงพ่อเกษมนะครับ มาพร้อมเลี่ยมทองนะครับ สภาพเหรียญก็สวยอยู่นะครับ สวยเดิมเลยนะครับ สภาพเหรียญ ทองน่าจะเป็นทอง อ่า เป็นทอง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้ผมเปิดราคาไว้ หนึ่งหมื่น บาทถ้วนนะครับ ทองทำมาก็ ประมาณ แปดเก้าพัน นะครับ สวยนะครับเหรียญนี้ มาพร้อมเลี่ยมทองนะครับ อ่า เหรียญนี้เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยปีหนึ่งเจ็ด เนื้อทองแดงนะครับ เป็นบล็อกเสียนหนามนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ บล็อกเสียนหนามธรรมดานะครับ ต่อโค้ดชัดเจนนะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เหรียญนี้ สวยนะครับ อ่า เหรียญนี้เป็นเหรียญ จตุรพรนะครับ เนื้อเงิน หลวงพ่อเกษมนะครับ ผิวติดลุ้งอยู่นะครับ เหรียญนี้ สวยนะครับ เหรียญนี้เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ สวยเดิมครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญระฆังนะครับ เหรียญระฆังบาทหลวงพ่อเกษม สภาพเหรียญสวยนะครับ ผิวลุ้งยังติดอยู่ เหรียญนี้เปิดราคาไว้ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ สวยแชมป์ครับเหรียญนี้ อันนี้ก็เป็นเหรียญระฆังรูปบาทเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ อันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ หกพัน บาทนะครับ อันนี้เป็น บารมี แปดสิบเอ็ด เนื้อเงินนะครับ สภาพเหรียญสวยนะครับ ติดลุ้ง นี้ผมเปิดราคาไว้ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ สภาพสวยครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ สวยเดิมนะครับเหรียญนี้ ผิวออก ผายทองนะครับ สวยมากครับเหรียญนี้ เนื้อนวะ อันนี้เปิดราคาไว้ที่ ห้าพัน บาทนะครับ เหรียญนี้เป็นเนื้อเงิน ใน ใน วันคล้ายวันเกิดหลวงพ่อเกษมนะครับ ปีสามหนึ่ง สภาพ เหรียญสวยเดิมครับ ผิวลุ้งติด หาได้น้อยนะครับ ผิวลุ้งติดแบบนี้ อันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ ห้าพัน บาทนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ สภาพสวยอยู่นะครับ อันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ สามพัน บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ เปิดราคาไว้ สามพัน บาทเหมือนกันนะครับ นี่จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงดำๆสภาพสวย ทุกเหรียญนะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเหรียญคุกเข่านะครับ เป็นบล็อก สองชายสั้นนะครับ สภาพก็สวยเดิมนะครับ อันนี้เปิดราคาไว้ที่ ห้าพัน บาทนะครับ สวยเดิมนะครับ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกของครูบาชัยวงศ์นะครับ เป็นบล็อกข้าวต้ม เป็นบล็อกที่หายากนะครับ เหรียญนี้สภาพยังสวยอยู่นะครับ เดิมๆเลย อันนี้ผมเปิดราคาที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญ เต่านะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับ มีอยู่ห้าเหรียญนะครับ สวยทุกเหรียญครับ ผมเปิดราคาที่เหรียญละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ มีอยู่ห้าเหรียญนะครับ สวยทุกเหรียญนะครับ เหรียญละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญ กิ่งไผ่เนื้อทองแดงนะครับ สภาพ เดิมๆเลยนะครับ เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ มีอยู่สามเหรียญ สภาพสวยเดิมนะครับ ต่อไปเป็น เหรียญ ครบเจ็ดรอบหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ สภาพสวย เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับ อ่า อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ราคา หนึ่งพัน บาทเท่ากัน เนื้อทองแดง ต่อไปเป็นเหรียญ กรอบ รูปนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับ เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ สภาพสวยครับ สวยเดิม ต่อไปเป็นเหรียญสร้าง ศาลานะครับ พร้อมเลี่ยมโบราณนะครับ เหรียญนี้ผมเปิดไว้ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สภาพสวยเดิม ลมดำเดิมๆเลยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญครูบาแก่นนะครับ มาพร้อมเลี่ยมเงินโบราณ สภาพสวยเดิมนะครับ ผิวเดิมๆนะครับ ถ้าเลี่ยมเงินมาก็เป็นพันแล้วนะครับ อันนี้ผมเปิดไว้ที่ สองพัน บาทนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ สามมตนะครับ นั่งผ่านสามมต เนื้อทองแดง สภาพสวยนะครับ จมูกโด่งๆ โคตรชัดเจนนะครับ เดี๋ยวนี้เปิดราคาไว้ที่ สองพัน บาทนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นเหรียญสร้างโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ สภาพสวยเดิมครับ สามเหรียญนี้ผมเปิดราคาไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ยกเลยสามเหรียญ ต่อไปเป็นเหรียญ สิบสองนักษัตริย์นะครับ เหรียญกลมหลวงพ่อเกษม แล้วก็เหรียญ สร้างศาลหลักเมืองพะเยานะครับ หลวงพ่อเกษม นี่เป็นเหรียญกลมสิงห์ลี่ฮอนะครับ สามองค์ เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ยก หนึ่งพัน บาท ครับ ถ้าสนใจองค์ไหนก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ ทักมาสอบถามต่อรองราคากันได้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ ซุ้ม วันวิสาขบูชานะครับ สภาพก็สวยเดิม มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำเรียบร้อยนะครับ พร้อมบูชา เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ เหรียญละห้าร้อยบาท มาพร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำเรียบร้อย พร้อมขึ้นคอบูชานะครับ ถ้าสนใจ เหรียญไหนก็ทักมาสอบถามได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ